ข้าลูกเสือ เชื้อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบบาทบง พระทรงศรี
วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา
สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมและรับฟังอยู่ในขณะนี้ ดิฉันนางสาวบุษบันธรรมนา วุฒิทางลูกเสือ วุฒิแบตสองท่อนค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐนันท์ ถาวนา วุฒิทางลูกเสือ BTC ค่ะ
เมื่อเราก้าวเข้ามาในโรงเรียนบ้านเพชรมงคลแห่งนี้ สิ่งที่เราจะสังเกตเห็นได้อย่างเด่นชัด และเป็นเอกลักษณ์ คือการจัดการเรียนการสอนลูกเสือเนตรนารีในทุกสัปดาห์ ภายใต้การจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม มีการสอดแทรกวิถีลูกเสือในหลากหลายกิจกรรมของโรงเรียน
นอกจากนี้กระบวนการทางลูกเสือยังซึมซับเข้าไปในวิถีชีวิตของครู และนักเรียนโรงเรียนบ้านเพชรมงคล เห็นได้จากการแต่งกายด้วยชุดลูกเสือเนตรนารี ที่มีความพร้อมเพรียงกันในทุกวันที่จัดกิจกรรม สวยงามมากเลยค่ะ
สวยงามมากเลยค่ะ
รวมทั้งมีการปลูกฝังความซื่อสัตย์ความมีระเบียบวินัย และความรับผิดชอบด้วยค่ะ
พวกเราสองคนขอนำทุกท่านรับชมวีดิทัศน์เพื่อประกอบการพิจารณาคัดเลือกโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ประจำปีพุทธศักราช 2566 ของโรงเรียนบ้านเพชรมงคล ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
โรงเรียนบ้านเพชรมงคล ตั้งอยู่หมู่ที่ 9 ตำบลปางตาไว อำเภอปางศิลาทอง จังหวัดกำแพงเพชร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 2 เริ่มเปิดทำการสอนเมื่อวันที่ 1 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2519 บนเนื้อที่จำนวน 20 ไร่ ปัจจุบันบริหารงานโดยนายสมพร นวลงาม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเพชรมงคล มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 18 คน เป็นข้าราชการครู 14 คน พนักงานราชการ 1 คน ลูกจ้าง 3 คน มีนักเรียนทั้งหมด 201 คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีเขตพื้นที่บริการครอบคลุมจำนวน 2 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ 9 บ้านเพชรมงคล หมู่ 3 บ้านเพชรเจริญ พระพุทธรูปประจำโรงเรียน หลวงพ่อเพชร สีประจำโรงเรียนคือสีขาวแดง สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ มีคุณธรรมจริยธรรม สีแดงหมายถึงความกล้าหาญ เข้มแข็ง มานะ อดทน การดำเนินงานของโรงเรียนบ้านเพชรมงคล ตามโครงการโรงเรียนดีวิถีลูกเสือทั้ง 4 ด้าน มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ 1. ด้านผู้บริหารสถานศึกษา นายสมพรนวลงาม ผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนบ้านเพชรมงคล มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีคุณวุฒิวุฒิแบตประเภทผู้นำ และมีสิทธิประดับเครื่องหมายวุฒิแบต2ท่อน เข้าร่วมประชุมสัมมนา เป็นคณะทำงาน และร่วมเป็นคณะวิทยากร นำองค์กรเข้าร่วมกิจกรรมลูกเสือทั้งในสถานศึกษา และหน่วยงานอื่นๆอยู่เสมอ บริหารสถานศึกษา โดยกำหนดแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีด้านลูกเสือ ในแผนของสถานศึกษา นำหลักการ วิธีการของลูกเสือมากำหนดเป็นนโยบาย แผนงาน โครงการ และการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม มีการนิเทศ ติดตาม ประเมินผล และนำวิธีการทางลูกเสือไปใช้ในสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ มีการจัดแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ กิจกรรมลูกเสือ ICT จัดสภาพแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษาอย่างเหมาะสม และสอดคล้องกับกระบวนการเรียนรู้ทางลูกเสือ 2. ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งหมดจำนวน 17 คน มีคุณวุฒิ BTC ขึ้นไป คิดเป็น100%จำแนกเป็น LT จำนวน 1 คน WB จำนวน 8 คน ATC จำนวน 1 คน BTC จำนวน 7 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา ได้รับการฝึกอบรมทักษะทางลูกเสือ และหรือหลักสูตรพิเศษเพิ่มเติม ดังนี้ หลักสูตรลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน หลักสูตรแผนที่เข็มทิศ หลักสูตรวิชาการบุกเบิก หลักสูตรลูกเสือช่อสะอาด หลักสูตรลูกเสือต้านภัยยาเสพติด หลักสูตรลูกเสือวัฒนธรรม มีแผนการจัดกิจกรรมลูกเสือและนำไปใช้ในสถานศึกษา ดำเนินการใช้หลักสูตรลูกเสือของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ จัดทำโครงการสอนรายปีและรายภาค ใช้แผนการจัดการเรียนการสอนของลูกเสือทักษะชีวิต จัดทำบันทึกการจัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ส่งเสริมการจัดกิจกรรมวิชาพิเศษลูกเสือทุกประเภทในสถานศึกษา นำหลักการและวิธีการลูกเสือบูรณาการในแผนการจัดการเรียนรู้ของ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียน โดยดำเนินการบันทึกหลังแผนการจัดการเรียนรู้ หรือวิจัยในชั้นเรียน นำหลักการและวิธีการลูกเสือไปใช้ในการจัดกิจกรรมของสถานศึกษา โดยสรุปผลการดำเนินงานอยู่เสมอ 3. ด้านการจัดการเรียนรู้และคุณลักษณะของผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมที่นำคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือ ไปใช้ในการพัฒนาคุณลักษณะของผู้เรียน เช่น กิจกรรมลูกเสือให้ความรู้การเอาตัวรอดจากการจมน้ำ มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ เพื่อพัฒนาคุณลักษณะของผู้เรียนในชีวิตประจำวัน ของครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านเพชรมงคล เช่น กิจกรรมคนดีสีเพชรมงคล มีการจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ลูกเสือในการพัฒนาคุณลักษณะของผู้เรียน โดยมีการแต่งกายเครื่องแบบให้ถูกต้องตามระเบียบ การทำความเคารพเป็นหมู่แกรนเฮาส์การเปิดปิดประชุมกอง มีการจัดกิจกรรมที่นำระบบหมู่ไปใช้ในการพัฒนาคุณลักษณะของผู้เรียน เช่น การประชุมนายหมู่ลูกเสือเนตรนารี การประกอบอาหารเช้าค่าย เกมและนันทนาการ มีการจัดกิจกรรมที่ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงาน องค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน ไปใช้ในการพัฒนาคุณลักษณะของผู้เรียนอยู่เสมอ เช่น กิจกรรมอบรมให้ความรู้ในหัวข้อ ลูกเสือกับการเรียนรู้เรื่อง 18 กลโกงของมิจฉาชีพ ใช้ในการหลอกเหยื่อบนโลกออนไลน์ กิจกรรมลูกเสือตรวจสุขภาพช่องปาก กิจกรรมให้ความรู้และรณรงค์ป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออก กิจกรรมเดินรณรงค์กิจกรรม To be Number One กิจกรรมลูกเสือกับการเรียนรู้เรื่อง โทษและพิษภัยของยาเสพติด กิจกรรมลูกเสือกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น กิจกรรมอบรมลูกเสือกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการจัดกิจกรรมฝึกอบรมที่สร้างความก้าวหน้า ท้าทาย และดึงดูดใจ เพื่อพัฒนาคุณลักษณะของผู้เรียน เช่น กิจกรรมอบรมให้ความรู้ในหัวข้อ ลูกเสือกับการเรียนรู้ เรื่อง สุขภาพในช่องปากที่ดี กิจกรรมฝึกอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับวินัยจราจรและการขับขี่อย่างปลอดภัย กิจกรรมการอบรมและฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุ รองรับภาวะฉุกเฉินในสถานศึกษา ลูกเสือสำรอง สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้กลางแจ้ง ที่ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ส่งเสริมความเข้าใจและความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม เช่น กิจกรรมขยะเติมสุข กิจกรรมลูกเสือโคกหนองนาโมเดล กิจกรรมเดินทางไกลของลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมอยู่ค่ายพักแรม กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมลูกเสือรักโลก กิจกรรมผจญภัยบุกเบิก กิจกรรมอบรมลูกเสือกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมที่ได้รับการสนับสนุนจากชุมชน ให้บริการชุมชน และพัฒนาชุมชน โดยมีการจัดกิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง 2. กิจกรรมลูกเสือบริการ เพื่อบริการน้ำดื่มให้กับผู้ปกครองที่มาประชุม 3. กิจกรรมรณรงค์ให้ความรู้ต้านภัยยาเสพติด 4. กิจกรรมเดินรณรงค์กิจกรรม To be Number One 5. กิจกรรมรณรงค์ป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออก 6. กิจกรรมลูกเสือจิตอาสา 7. กิจกรรมลูกเสือจิตอาสาบวร 8. กิจกรรมส่งเสริมบรรยากาศภายในโรงเรียน 4. ด้านการจัดกิจกรรมลูกเสือ สถานศึกษาบริหารงานลูกเสือในสถานศึกษาตามประเภทของลูกเสือ สถานศึกษามีการแต่งตั้งผู้บังคับบัญชาลูกเสือ จัดทำโครงสร้างสายงานการบริหารงานลูกเสือโรงเรียน ดำเนินการแต่งตั้งผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ลศ13 ให้กับบุคลากรในโรงเรียนแล้วจำนวน 16 คน คิดเป็นร้อยละ 88.89 อยู่ระหว่างการเสนอขอชื่อเพื่ออนุมัติ ลศ13 จำนวน 2 คน คิดเป็นร้อยละ 11.11 จัดทำคำสั่งแต่งตั้งผู้บังคับบัญชาลูกเสือโรงเรียน มีการเลื่อนชั้นลูกเสือแต่ละประเภท มีการจัดกิจกรรมสัญลักษณ์ลูกเสือ ลักษณะของกิจกรรม ดังนี้ การฝึกอบรมด้านระเบียบแถว กิจกรรมด้านพิธีการต่างๆ กิจกรรมเดินทางไกล อยู่ค่ายพักแรม กิจกรรมทักษะลูกเสือ มีนวัตกรรม และผลการดำเนินงานรูปแบบการพัฒนาด้านการมีจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อสาธารณะของลูกเสือเนตรนารี ที่มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศของสถานศึกษา
ที่ทุกท่านรับชมไปเมื่อสักครู่ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านเพชรมงคล ที่ใช้กระบวนการลูกเสือในการขับเคลื่อนทุกกิจกรรม วันนี้โรงเรียนบ้านเพชรมงคลพร้อมแล้ว ที่จะได้รับการคัดเลือกให้เป็น โรงเรียนดีวิถีลูกเสือ
วิถีลูกเสือ ประจำปีพุทธศักราช 2566
ประจำปีพุทธศักราช 2566 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ